สวัสดีครับทุกคนครับผมเอโอนะครับวันนี้เราจะมาเรียน Hematology นะครับในหัวข้อของ hemostasis นั่นเองนะครับผม hemostasis นั้นแบบมันเป็นเรื่องที่สำคัญกับร่างกายเรามากเลยนะคือถ้าเราไม่มีมันนะเราต้องเลือดออกตายห่าหมดแน่เลยนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่า hemostasis มันมีขั้นตอนอะไรบ้างแต่ว่าคลิปมันจะยาวไปดังนั้นวันนี้ก็เลยจะเอาแค่เรื่องของ primary hemostasis ก่อนละกันนะครับอันนี้คือภาพรวมของ hemostasis นะว่าเมื่อเรามีเลือดออกเนี่ยร่างกายจะเป็นยังไงบ้างอย่างแรกมันจะเกิด vasoconstriction ก่อนเลยครับคือพอเลือดออกโดนปาดชุบปุ๊บเนี่ย vaso มันจะ constrict เลยเพราะถ้าไม่ constrict ปุ๊บเลือดเป็นไงไหลทะลักทะล้นก็ตายห่าเหมือนเดิมถูกไหมครับดังนั้นเราจะเริ่มด้วย vasoconstriction ก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็น primary hemostasis นั่นเองนะครับจุดประสงค์ของมันนะฮะเราทำเพื่อให้ได้อะไรครับคือเพื่อให้ได้ให้ได้ clot นะฮะให้ได้กลุ่มของ platelet ที่เกาะรวมตัวกันนะครับคือให้ได้ clot ไปปิดบาดแผลไว้ก่อนนะครับต่อไปก็จะเกิด secondary hemostasis นะครับไอ้ secondary hemostasis เนี่ยเพื่อมันทำเพื่อนะฮะทำให้เพื่อเกิดเกิดไฟบรินครับเพื่อให้มีการมาสานเนี่ยให้ clot มันค่อนข้างหนาแน่นมากขึ้นนั่นคือ secondary hemostasis นะครับแต่เราไม่ต้องการให้เลือดมันแข็งอยู่ในร่างกายเราตลอดปีตลอดชาติใช่ไหมเราก็ต้องมีกระบวนการต่อไปก็คือ fibrinolysis ก็คือสลาย clot ออกนะฮะซึ่งสุดท้ายก็คือการซ่อมแซมของของแผลนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นหัวข้อแยกไปอีกนะฮะวันนี้นะครับเราเลยมาดูเรื่องของ primary hemostasis ว่ามันเกิดยังไงขึ้นบ้างนะฮะรูปทางซ้ายมือเนี่ยเป็นรูปหลอดเลือดนะครับแล้ววันดีคืนร้ายเราดันไปตัดหลอดเลือดนี้ทิ้งนะฮะตัดชั่วเลยเนี่ยขีดแดงๆเนี่ยตัดนะครับมันก็จะเกิดช่องว่างขึ้นใช่ไหมครับก็จะเกิดช่องว่างขึ้นเนาะซึ่งใต้พื้นเนี่ยครับเวลาหลอดเลือดมันมันถูกตัดออกเนี่ยได้ในหลอดเลือดอ่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรอยู่ครับ Collagen อยู่นะฮะสีเขียวๆเนี่ยคือ Collagen นะครับให้คิดภาพเป็นอย่างนี้ฮะให้คิดภาพเป็นอย่างนี้นะครับคิดว่าหลอดเลือดเราเนี่ยมันเหมือนพื้นกระเบื้องไหมเหมือนพื้นกระเบื้องเลยนะนะครับอันนี้คือกระเบื้องหมดเลยเป็นกระเบื้องสี่เหลี่ยมนะครับนี่คือกระเบื้องทีนี้เราไปทำกระเบื้องบ้านเราแตกเว้ยทำกระเบื้องบ้านเราแตกมันแตกออกไปเลย สิ่งที่น้องจะเห็นนะฮะใต้กระเบื้องมันก็คือปูนที่เขาฉาบไว้น้อง หรือว่ายาแนวนะเนี่ยมันจะเป็นปูนฉาบไว้อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อยึดกระเบื้องเข้ากับพื้นถูกไหมครับไอ้ปูนพวกนี้แหละมันก็เปรียบเสมือน Collagen นะเมื่อน้อง remove endothelial ออกนะครับ สิ่งที่น้องจะเจอก็คือ Collagen นั่นเองนะครับที่อยู่ใต้ใต้หลอดเลือดนะฮะโอเค เข้าใจภาพนะครับ ดังนั้นไอ้ Collagen เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะ มันจะมีไว้เกาะกับเจ้าตัวสีม่วงๆนี้ครับ เจ้าตัวสีม่วงๆนี้มันก็จะลอยอยู่ในหลอดเลือดเรานะฮะ รวมถึงอยู่ใน endothelial อะไรด้วยนะครับ เราเรียกเจ้านี้ว่า von Willebrand factor นะครับ ตัว von Willebrand factor เนี่ยจะเกาะกับ Collagen ได้นะเกาะกับ Collagen ได้ครับ พอมันเกาะปุ๊บเนี่ยนะครับ platelet นะหรือเลือดไอเกล็ดเลือดที่มันลอยอยู่ต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเกาะกับ von Willebrand factor อีกทีนะครับ ซึ่งตัวที่ใช้เกาะก็คือเจ้าตัวสีน้ำตาลนี่แหละนะครับ เราเรียกชื่อว่าไกลโคโปรตีน วัน บี โอเคปะอ่า นี่คือ step แรกนะครับของ primary hemostasis เราเรียกชื่อสวยๆนี้ว่า platelet นะครับ adhesion ก็คือการล็อก platelet ไว้กับตัวของ Collagen นั่นแหละครับ ผ่าน von Willebrand factor แล้วก็ไกลโคโปรตีน วัน บี นะ จบเรียบร้อยแล้วครับกับ platelet adhesion เป็นขั้นตอนแรกของ primary hemostasis นะครับ ต่อมานะครับ หมอทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นกระบวนการต่อไปนะครับ ก็คือ platelet activation นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือรูปเมื่อกี้เลยนะครับ รูปเนี้ย รูปนี้คือรูปเมื่อกี้เลยนะที่เกิดขึ้น แต่จะสังเกตว่าผมวาดกลมๆข้างในอีก สอง ตัวนะครับ เป็นสีฟ้ากับสีส้มนะอันนั้นก็คือ platelet granule นั่นเองนะครับ once ที่เกิดการแตะกันของ von Willebrand กับตัวไกลโคโปรตีน วัน บี ปุ๊บเนี่ย platelet มันจะเกิดการ activation ขึ้นเลยครับ ไอ้คำว่า platelet activation มัน activate อะไรนะครับ ก็คือมันจะปลดปล่อย granule ออกมานั่นเอง สิ่งที่คุณหมอจะต้องจำนะครับ ก็คือ granule มันมีอะไรบ้าง และข้างในนั้นน่ะมันมีสารอะไรอยู่นะก็จะมีอยู่สอง granule นะครับ ก็คือ dense กับ alpha granule นะครับ dense granule เนี่ยคือข้างในมันจะบรรจุสิ่งที่ไม่ใช่โปรตีนครับ ก็จะเป็นแคลเซียมครับเซโรโทนิน แล้วก็ เอ ดี พี นะฮะภาพจำก็คือ dense มันหนาๆ มันแน่นๆ ถูกไหมครับ แน่นๆ มันก็ต้องเป็นแคลเซียม ถูกปะอืม แน่นๆใช่ปะครับ อืม ส่วน alpha เนี่ย alpha granule เนี่ยจะบรรจุสารที่เป็นโปรตีนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะลงท้ายด้วย factor ทั้งหมดนะฮะ von Willebrand factor platelet factor โฟร์นะครับ platelet derived growth factor นะครับ alpha พี่ก็จะจำว่าเป็น F F F ตัว F อ่ะ เออ มันก็จะเป็น von Willebrand factor platelet factor โฟร์นะครับ platelet derived growth factor มันจะฟ้าฟ้าเฟอร์เฟอร์เหมือนกันนะฮะจำง่ายไหมโอเคนะ มี dense กับ alpha นะครับ dense หนาๆก็แคลเซียม alpha ก็ลงท้ายด้วยตัว F นะครับ พวกนี้มันก็จะเกิดการปลดปล่อยกันออกมานะครับ ทีนี้พอเห็นภาพใหญ่มากขึ้นนะฮะก็จะเป็นเป็นภาพนี้นะครับ หลังจากที่เกิด primary hemos เอ่อเกิด primary hemostasis นะครับ ก็คือเกิด platelet adhesion ใช่ไหมครับอ่าช่องนี้คือ platelet adhesion นะ นี่คือ adhesion ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเกิดการ release สารออกจาก granule นะครับ พี่ก็ทำรูปไว้ให้แล้วนะ อ่าเป็นรูปนี้รูปนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมถุงมันแตกออกไปใช่ไหมครับ ไอ้ถุงสีฟ้าใช่ไหมที่เป็น dense granule นะ อย่างที่พี่บอกมันมี เอ ดี พี ถูกไหมครับ เจ้า เอ ดี พี เนี่ย ก็จะไปจับกับ receptor นะครับ ที่มีชื่อว่า พี ทู วาย ทเวลฟ์ receptor เจ้าตัว พี ทู วาย ทเวลฟ์ receptor หลังจากที่ถูกจับด้วย เอ ดี พี ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะไป activate นะครับอ่า receptor หนึ่งที่หลับไหลอยู่ข้างในเซลล์ platelet นะหลับไหลอยู่เลยนะฮะเพราะมันเป็น inactive form อยู่นะครับ พอมัน active ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมา translocation มาอยู่ที่ตัว cell membrane นะครับ platelet นั้นมีชื่อเท่ๆว่าอ่าสิ่งนั้นนะครับ มีชื่อเท่ๆว่าไกลโคโปรตีน ทู บี ทรี เอ อ่าไกลโคโปรตีน ทู บี ทรี เอ มันก็จะอยู่บนผิวเซลล์นั่นเองนะครับ นี่คือจบแล้วนะสำหรับกระบวนการ platelet activation นะครับ พี่ขอเขียนมาหน่อยละกันนะฮะ นี่คือ activation จุดประสงค์เป้าประสงค์ของ activation คือให้เกิดอะไรครับ ไกลโคโปรตีน ทู บี ทรี เอ ที่พร้อมทำงานมาอยู่บนผิวเซลล์ ถูกไหมครับ อ่า พวกนี้นะ นั่นเองนะครับ ส่วน factor อื่นล่ะพี่ที่มันปล่อยออกไปเนี่ยพวกจากอัลฟาจาก dense ต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะย้อนกลับไปทำให้เกิดทั้ง adhesion ทั้ง activation ต่อเนื่องไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับ มันส่งเสริมกันนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการไกลโคโปรตีน ทู บี ทรี เอ ออกมาอยู่ที่ผิวเซลล์นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดอยู่ที่ platelet เดียวเนาะ platelet อื่นก็เกิดเหมือนกันนะครับ ดังนั้น platelet ข้างๆเนี่ยนะครับ platelet ข้างๆก็จะเกิดเหมือนกันถูกไหม ก็จะมี ทู บี ทรี เอ ออกมาเหมือนกันถูกไหมครับ เมื่อ สอง ตัวมันอยู่ใกล้กันนะครับ พระเอกตัวสุดท้ายก็จะเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสายใยสัมพันธ์นะครับ พี่ใช้สีอะไรดีนะครับ อ่า เป็นสีฟ้านี่ก็ได้นะครับ ก็จะมีสายใยเข้ามาคล้องนะครับ ตัวนี้นะฮะ สีฟ้าๆยาวๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็คือ Fibrinogen นะฮะ โอเคไหมครับ Fibrinogen ตัวนี้จะทำให้เกิดอะไรครับ Platelet aggregation นั่นเองนะครับ ดังนั้นพี่ขอเขียนไว้หน่อยนะฮะ platelet aggregation ตรงนี้นะครับ aggregation โอเคปะครับ ดังนั้นภาพรวมใหญ่ๆนะฮะ ถ้าให้พี่ recap อีกรอบหนึ่งก็คือเกิด vasoconstriction ถูกไหมครับ แล้วก็พอ endothelial ถูกทำลายก็เหมือนกระเบื้องบ้านเราถูกทำลายเนาะ ก็จะมี von Willebrand factor ใช่ไหมครับ เข้ามาเกาะกับไอ้ปูนที่มันอยู่ข้างล่างกับกระเบื้องเราอะก็คือเกาะกับ Collagen ไหมครับ และตัวนี้ก็จะไปเกาะกับไกลโคโปรตีน วัน บี ซึ่งเป็น receptor ของ platelet นะครับ แล้วก็จะเกิดกระบวนการ platelet adhesion ก็จะเกิดครบใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็น platelet activation ก็คือ granule ถูกปลดปล่อยออกมานะครับ ตัว activation เป้าหมายสุดท้ายทำให้เกิดไกลโคโปรตีน ทู บี ทรี เอ ออกมาอยู่ที่ผิวเซลล์ ซึ่ง platelet อื่นก็จะมีเหมือนกัน ดังนั้นพระเอกตัวสุดท้ายที่ทำให้เกิด platelet aggregation ก็คือ fibrinogen ก็จะมาสานรวมกันนั่นเองนะครับ เรียบร้อยจบแล้วนะครับสำหรับ primary hemostasis ต่อจากนี้นะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการ secondary hemostasis ซึ่งไอ้ fibrinogen เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไฟบรินนะครับ คราวนี้คือเส้นแบบโคตรเหนียวโคตรหนาครับ จะทำให้แพ็คของ clot หลอดเลือดเนี่ยคือแน่นแล้วก็หนามากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือเป้าหมายของ secondary hemostasis อย่างที่ได้บอกไป คือทำให้เกิดไฟบรินนะฮะ ก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับ secondary hemostasis สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอทุกท่านที่สนใจนะครับ ขอบคุณครับ